โควิดวันนี้ ไทยพบติดเชื้อเพิ่ม 10,064 ราย เสียชีวิตอีก 82 ราย สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 ในประเทศไทยวันนี้ พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่ม 10,064 ราย แบ่งเป็นผู้ติดเชื้อใหม่ 9,946 ราย ผู้ติดเชื้อในเรือนจำ 118 ราย รวมยอดติดเชื้อสะสม 1,740,428 ราย เสียชีวิตเพิ่ม 82 ราย เสียชีวิตสะสม 17,917 ราย หายป่วยเพิ่ม 10,988 ราย ผู้ป่วยกำลังรักษาตัว 107,168 ราย